สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม ROX และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดาย UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ ลื่นไหล latency ต่ำ UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ ดี วี ไอ พี ลื่นไหลสบายกระเป๋า จ่ายเพิ่มเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือกรอกโค้ด tticc พ่อค้า FAIRPLAY ห้อง สี่สิบ คน อย่าลืมกินแล้วกัน ถ้าเราจะตายก็อย่างที่บอกนะครับ ใส่ cast speed แล้วก็อย่าลืมเวลาเล่นเราก็วางป้อมไปด้วยนะ เพราะว่า ปั๊ม damage นะ เออ เนี่ยวางป้อมอย่างเงี้ย พยายามวางให้มันแบบโดนหลายๆตัวนะ วางแบบว่าจุดที่มันมีการต่อสู้นะครับ เราก็จะรับเละนะ damage เราก็จะได้เยอะนะ หลักการง่ายๆนะ แล้วเวอร์ชันนี้ใส่ Moonlight ไอใส่เอ็ดการ์ได้มันก็จะไม่โดน ไม่ไม่โดนดูดด้วยนะ สบายนะ มองมาเราก็ต้องหลบนะ สายนี้กายภาพศูนย์นะ บอกก่อน คำเตือนนะ สายนี้คือ กายภาพคือศูนย์นะครับ เห็นปะมันสะท้อนโดนแสนหนึ่งเห็นไหม อืม มันก็คิดว่ามันตีเราเข้าอ่ะ เนี่ย ท่อนไม้เด้งเลยเห็นปะ เออ มันก็คิดว่ามันตีเราเข้านะ แต่หารู้ไหมว่าไม่ใช่นะ อืม เปิด skill ก็มีแค่นี้แหละ หลักๆ ปิดให้หมด นะฮะ แล้วก็เปิด แค่ skill buff พอ เราก็ตั้ง auto ทิ้งไว้ มันจะได้ buff buff จริงๆ มันก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก หลักๆก็ cast boost นั่นแหละ จะได้เดินเร็วๆนะ อืม แล้วก็วางป้อมไป วางป้อมใส่พวกตัวเลือดเยอะๆนะครับ แรง ปั๊ม damage แล้วบางทีมันไม่รู้หรอกนะครับ ว่าเราเล่นอะไร มันก็คิดว่าเข้านะ เออ มันก็คิดว่าโดนอย่างอื่นนะครับ คิดว่าเข้านะ แต่จริงๆไม่ใช่นะ เห็นปะโดนสะท้อนแสนกว่าเห็นปะ เนี่ยคือสายที่ผมเล่น ยืนแช่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัว เพราะเรา มีเด้งเลือดด้วยนะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ เดินเข้าไปอาบน้ำได้เลยนะ เขาเรียกว่าอาบน้ำนะครับ แช่น้ำร้อนน้ำอุ่นนะเนี่ยเห็นปะตายแล้วเห็นปะชื่อเราขึ้นแล้วเมื่อกี้ มันตายแล้ว อย่าไปแต่อย่าไปแช่ผีก็พออ่ะ ผีเราจะแตกนะครับ ถ้าเจอผีอะ อืม เนี่ยตายหมด อ่า ยังยังเห็นปะท่อนไม้เด้งอะไรปะ เออ แต่อย่าไปแช่ผีพอแล้ว ผีแช่ไม่ได้นะ สะท้อนไม่ได้นะผีอะ เอ๊ะ สะท้อนเท่าไหร่เมื่อกี้ เนี่ย สามแสนกว่านะครับ แตกนะครับ มันแตกนะ มันยังไม่รู้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ ทีมงานนะครับ อืม เนี่ย เปิดอย่างเงี้ย แล้วมันหยุดไม่ได้ด้วยนะ เวลาเปิดผ่า มันหยุดผ่าไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราก็เดินไปเรื่อยๆครับ จริงๆระหว่างเดินอ่ะ ผมจริงๆมันควรวางป้อมไปด้วยนะ เออ วางป้อมวางอะไรไปด้วย มัน แต่เมื่อกี้ผมจะโชว์ให้ดูว่ามันสะท้อนนะ เออ เราก็ควรจะวางป้อม เพราะว่าวางป้อมเนี่ยมันจะได้การเดินหนืด นะครับ เดินหนืดด้วยเห็นไหม เวลามันโดนเดินหนืดอะ มันก็ยิ่งเอาออกไม่ออกนะฮะ เห็นปะ เบอร์เด้งละ เบอร์เด้งผีไอ้ท่อนไม้เด้งอีก นะครับ ตายครับ อย่างเงี้ย ตายครับ เห็นปะ เห็นปะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ อืม ตายครับ บอกเลย เรากลัวแค่อย่างเดียวครับ สองอาชีพ สายเนี้ย อืม คือ มองกับสไน เพราะว่า เอ่อ เนี่ย พอเราจังหวะจะตายจริงจวนเจียนจริงๆอ่ะ เราก็กด cast speed อืม หนีออกมา ใช้ cast speed ควรจะต้องใช้ ให้คุ้มที่สุดนะครับ เพราะว่าเราต้องมันมี cooldown นานนะ อ่า เราต้องแบบ เฮ้ย มัน เราแบบอย่าไปกดซีซัวนะครับ เพราะว่ามันจะอีกนานกว่าจะใช้ได้ แล้ว regen เลือดเด้งกลับมาแล้วค่อยไปลุยใหม่ นะ แค่นั้นเองนะครับ หลักการนะ ง่ายแงบนะ เนี่ยเห็นป่ะมันตีเรามันไม่รู้ครับ มันไม่รู้ครับ เนี่ยมันตียับยับเห็นป่ะ ซัดยับยับอ่ะ ตายเองครับ ดู ดูเลือดดิ เห็นปะ ผีไอ้ไม้ท่อนไม้เด้งอะไรป่ะ ไม่รู้นะ น้อยคนจะรู้ครับ ต้องแบบรอบลึกๆอ่ะ เนี่ย อัดผมยับยับอ่ะ คิดว่าใช่ คิดว่าช่ำ ดูดิ โดนทีแสนมันผ่าเราสามหมื่นนะ อืม แต่ผมไม่ได้ใส่ออกโล่นะ โอ้โห ซัดยับยับครับ ชอบเลยครับ โอ้โห มันมั่นใจมาก คิดดูดิ นะฮะ มั่นใจมากฮะ ดูดิ สามแสนนะ สามแสนนะ โดนสะท้อนสามแสนนะครับ ตายนะครับถึงตายนะบอกเลย ถึงตายนะ เด้งออกไปแล้ว ยังครับยัง ไม่ไงเนี่ยเนี่ยคูไซเดอร์โดนเรา วางป้อมสี่แสนกว่าเห็นปะ เนี่ยได้หมดอะสายเนี้ย ข้อเสียน้อยมากมันตีเราแค่หมื่นเดียวให้มันสะท้อนเราแค่หมื่นเดียวนะ เราวางป้อมทีสี่ซ่าห้าแสนอะ อืมไอพวกสายเนี่ย สบายของเขาชอบเราเลยนะ วางไปเยอะๆแล้วมันติดหนืดด้วย ยังไง damage เราก็ ถ้า ตีเราไม่ได้แบบว่ามี damage เดือดเดือดจี๊ดจี๊ดจ๊าดขนาดนั้นอะเราก็มีโอกาส เอ็ม วี พี ค่อนข้างจะง่ายนะ อืมอย่างที่เพื่อนๆถ้าใครดูตอนผมเล่น FAIRPLAY อ่ะอ๋อแล้วก็สไลด์เอาไว้ใช้ ตอนจังหวะจวนเจียนเหมือนกันนะ สไลด์ แช่ได้เลยนะไม่ต้องกลัว สไลด์คือท่านี้นะท่านี้เนี่ยสไลด์ จังหวะแบบโดนอะไรแบบไม่ไหวจริงๆต้องออกมาแล้วเนี่ยก็สไลด์ออกมานะ อืม เนี่ยผ่าเราสะท้อนสามแสนแค่นี้เองครับเล่นโคตรง่ายสายนี้คือเป็นสายที่เล่นง่ายที่สุดแล้วที่ผมเอามาเล่นนะ ไม่ต้องใช้ความเข้าใจอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เล่นง่ายแพ้น้อยอยากเห็นเนี่ยว่าโดนมองโดนเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูเนี่ยคือเอาพูดตรงนะ ข้อดีของพ่อค้า คนชอบคิดว่ามันถึกเก็ตป่ะ เออข้อดีของพ่อค้าคือคนไม่ชอบคิดว่ามันถึกไว้นี่นี่โดนละโดนละ ก็ประมาณสี่ห้าแสน คนไม่ชอบคิดว่ามันถึกจริงๆอ่ะเนี่ยพอมันจะมีเขาเรียกว่า bias หรือว่า first impression ใช่ไหมเพื่อนๆเข้าใจปะคือคนชอบคิดว่าพ่อค้าแม่งถึกเว้ย ตีไม่ค่อยเข้า เออตัวหนาอะไรเงี้ยชอบปั่นป่วนคอย buff คอย debuff คอยสร้างนู่นนี่นั่นให้กับทีมใช่ปะ แต่มันไม่ใช่กับตัวนี้นะคือคนชอบคิดว่าพ่อค้ามันแพ้สายเวท ฉะนั้นเราควรเราก็เล่นล็อกหลบนะครับเนี่ยหลักการนะของ RX ล็อกหลบซะ เออ เนี่ยเห็นปะ มั่นใจมั่นใจฮะ ยังมั่นใจอยู่นะเห็นปะ ยังมั่นใจอยู่เห็นปะยังไม่รู้นะฮะ ผ่าไปเถอะ จะแตกเองครับ อืม เห็นปะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสายกายภาพมันไม่ค่อยตีพ่อค้าเว้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะฮะ เจ็บเจ็บเห็นไหมครับ เจ็บแต่มันก็ไม่ได้เจ็บถึงขนาด เฮ้ย โดนทีเดียว แตก นะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนอกจากเราติดวีคเยอะๆหรือว่าแม่ง เจอมองแบบโหดจัดจริงๆอะไรเงี้ย เออก็แตกเลยก็มีแต่ส่วนใหญ่มันจะมีเวลาเว้ย คือเพราะมองอ่ะมันตีเป็นชุดใช่ไหมเราอ่ะจะทนได้ประมาณชุดสองชุดอ่ะอ่าตี finger offensive มาชุดสองชุดแล้วก็ทนเอา พอจังหวะมันไม่ค่อยดีอ่ะก็อย่างที่บอกกดนี่ก็ถ่ายออกมา แล้วก็ regen เลือดแป๊บเดียวกลับมาเต็ม แล้วพ่อค้าก็เต็มเซิร์ฟได้ดีแต่แล้วเนี่ยถามว่ามันแรงยังไงใช่ปะ ตัวมันเองมันก็แรงไม่ต้องสะท้อนมันก็แรงนี่ผมจะวางให้ดู เนี่ย ไนท์โดนหกแสนอะ ต่อวิเห็นปะ แล้วแช่เข้าไปอะ ห้าแสนหกแสนเห็นไหม แรงปะ ต่อวิ ของการยิงของป้อมนะ damage ดี พี เอส เด้งกระจุยไม่ต้องห่วงเวลาเล่นจริงเนี่ยตัวมันอะอยู่กันเป็นกระจุกอยู่แล้ว นอกจากเจอทีมเก่งจริงๆนะมันแยกกันมันเดินกันเป็นแยกกันอยู่อะไรอย่างนี้นะเออก็ว่ากันไปอีกทีนะอันนั้นเราก็ต้องไปแก้อีกทีแต่ส่วนใหญ่เวลาเล่นน่ะมันชอบอยู่กันเป็นกระจุกเราก็วางไปอ่ะแม่งโดนทีสองสามตัวอยู่แล้วนะครับโดนแล้วโดนยาวๆแล้วก็วางทับศพได้ป้อมเนี้ยสารพัดประโยชน์เลยนะ อ่า map หนึ่งวางได้ทั้งหมดสามป้อมนะครับ map หนึ่งวางได้หมดสามป้อม ก็ประมาณนี้ นะ damage มีนะไม่ได้ไม่มีสะท้อนก็มี damage ก็มีนะสารพัดเลยนะอเนกประสงค์อะซื้อที่ buff กันธาตุลมและเพิ่ม พี วี พี M Damage Reduction นะครับ ช่องนี้ใช้อะไรก็ได้นะครับ ช่องนี้จริงๆก็อะไรก็ได้ครับ ช่องนี้ก็ Zenith Storm ครับตัดเลือด ของดีครับ ป้อมครับ เคซี่อัพหล่อครับ จะได้ถึกๆครับ skill ครับ หลักๆครับวางป้อมครับ Zenith Storm ครับใช้ที่เลเวลหนึ่งครับ อันนี้ไม่ต้องนะ แล้วก็สไลด์ครับไว้ dash หนีครับ ปิดโจมตีอัตโนมัติด้วยนะครับเวลาเล่น ปิด auto ทั้งหมดครับยกเว้น buff พ่อค้าสายสะท้อนเวท ฉบับ Tticc channel ครับ FAIRPLAY เกาหลี top แปดครับ ทีมทางบ้านครับเหรียญจะเหลือครับ เอาไปอัปเกรดต่อได้ครับ อัปเกรดปัดดาบทาริสได้ครับ หรือเจ้าเลือดก็ได้ครับการ์ดส่วนหัวครับจะใส่เป็นไซตามะ หรือจะใส่โบลอสก็ได้นะครับแต่ผมชอบไซตามะนะครับ ออกโล่หนึ่งใบแล้วก็ เด้งเลือดสองใบครับก็คือฟาโลนะครับ คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนยังมีคลิปดีๆจากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ